วัน valentine เป็นวันเฉลิมฉลองตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบหก และหลายคนได้เชื่อกันว่าวันนั้นเป็นวันแรกที่นกได้ผสมพันธุ์กัน วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ valentine เป็นวันแห่งความรัก ซึ่งหลายๆ คนได้มอบความรักให้กัน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องพ่อแม่หรือเพื่อนหรือคู่รักนั่นเอง คือเขาจะมีการมอบของขวัญให้กัน คือช็อกโกแลตเอยดอกไม้ดอกกุหลาบเอยหรือโรแมนติกเอ่อดินเนอร์ใช่ไหมคะติ๊กคิดว่าวันนี้ก็ดีอย่างนะ เหมือนกับเป็นวันที่จะเตือนความจำให้พวกเราได้คิดถึงวันเก่าๆที่เคยรู้จักกันมา ติ๊กมีคำอวยพรให้ทุกท่านได้เอาไปใช้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
You, you make me hope again. Your love.
Til verdens beste kjæreste สำหรับแฟนที่ดีที่สุดในโลก Du er min superhelt คุณคือซุปเปอร์ฮีโร่ของฉัน Meg pluss deg, sant? คุณกับฉันใช่ไหม De beste ønsker for valentinesdag ด้วยความปรารถนาดีสำหรับวัน valentine Gammel kjærlighet ruster aldri. Takk for at du holder ut. รักเก่าไม่เคยขึ้นสนิม ขอบคุณที่อดทน Tusen takk for at du finnes. Du betyr utrolig mye for meg. ขอบคุณมากที่ได้รู้จัก คุณมีความหมายกับฉันมาก Heldige meg som fant deg. โชคดีที่ได้พบคุณ Jeg digger deg. ฉันชอบคุณ Vil du være min valentine? คุณอยากเป็น valentine ของฉันไหม Jeg ville bare fortelle deg hvor fin du er. ฉันแค่อยากจะบอกคุณว่าคุณเป็นคนดีแค่ไหน Jeg elsker deg mer i dag enn i går, men ikke så mye som i morgen. ฉันรักคุณในวันนี้มากกว่าเมื่อวาน แต่ไม่มากเท่าวันพรุ่งนี้ Du er alt jeg ønsket meg og mer. คุณคือทุกสิ่งที่ฉันต้องการและอีกมากมาย Jeg vil gjerne våkne ved siden av deg for alltid. ฉันอยากจะตื่นขึ้นมาข้างๆคุณตลอดไป Baby, du er en tyv fordi du stjal hjertet mitt. ที่รักคุณเป็นขโมย เพราะคุณขโมยหัวใจของฉัน Hver gang jeg ser deg, blir jeg forelsket i deg igjen. ทุกครั้งที่ฉันเห็นคุณ ฉันตกหลุมรักคุณอีกครั้ง Hvis det er galt å elske deg, vil jeg aldri ha rett. ถ้ารักคุณเป็นสิ่งผิด ฉันจะไม่มีทางทำถูกแน่นอน Jeg tenker på deg, og det eneste jeg vil fortelle deg er at jeg elsker deg. ฉันคิดถึงคุณและสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะบอกคุณคือ ฉันรักคุณ Jeg vet ikke hva jeg ville gjort hvis jeg noen gang mistet deg. ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอย่างไรถ้าฉันสูญเสียคุณไป Du har mitt hjerte, kan du holde det trygt. คุณมีหัวใจของฉัน คุณสามารถรักษามันไว้ให้ปลอดภัย Jeg vil klatre tusen fjell og se deg smile. ฉันอยากปีนภูเขาเป็นพันลูกเพื่อดูคุณยิ้ม Gratulerer med valentinesdag. ยินดีสำหรับวันแห่งความรัก อย่าลืมนะคะ อาหารเช้าบนเตียงพร้อมจดหมายรักเล็กๆ ก็มีความหมาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender.